สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านครับพี่น้องสำหรับ EP นี้นะครับมื้อนี้ว่าที่กะ พาพี่น้อง FC ทุกท่านมาหางัวไปเลี้ยงครับพี่น้องมื้อนี้มีแม่ลูกลูกผสมหนึ่งคู่สวยๆเลยครับพี่น้องนะครับแม่ F1 ลูก F2 รุ่นซื้อ2ได้3ครับพี่น้อง เอาซื้อ2ได้3ก็คือแม่ท้องแล้ว ลูกสาวก็กำลังใหญ่เป็นสาวงามๆครับพี่น้องนะครับลูกสาวกับรุ่นยานมสวยๆเลยนะครับมื้อนี้มาอยู่ที่ศรีสุขฟาร์มอำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธรเดี๋ยวทักทายกับเจ้าของคอกเพื่อนจะน้อยครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดี FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานนะครับ มื้อนี้ก็จะมีแม่ลูกมาเปิดแค่2ตัวนะครับลูกผสมนะครับ
ครับผม
แต่ว่าก็จะมีเลือดลอยอีกคลิปหนึ่งนะครับ
ครับผม
สำหรับช่องทางการติดต่อเบอร์โทร 0956620093 ครับไลน์กับเบอร์นี้แล้วก็ Facebook TikTok ศรีสุขฟาร์มครับ
ครับผมเอานะครับที่ต่างฟาร์มบ้านได้ก็ครับ
ที่ตั้งฟาร์มบ้านห้วยแก้งตำบลห้วยแก้งอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรครับ
มื้อนี้เห็นว่ามีครูสุดคุ้มมาฝากพี่ฝากน้องเฮา
ครับผม
นะครับเป็นลูกแรกคือลูกสองครับอยู่นะแม่นี่
น้ำแม่นี่ลูกตัวแรกเลยครับ
ลูกตัวแรกครับพี่น้อง ลูกตัวดีตัวเก่งด้วยครับพี่น้อง ผมเป็นคนไทยนี่เห็นอยู่ตอนนี้ตั้งแต่ยาเขามานี่ชอบเลยนะครับเนื้อหนังโครงสร้างเรามาดีนะครับเบิ้งแม่ก่อนนะครับ
แม่ก่อนก็ได้
แม่เป็นลูกพ่อใดครับ
แม่เป็นลูกคองโก้ครับ JK105
เป็นลูกของเจ้าคองโก้ JK105 เป็นพอพันธุ์จาก นะครับผม ถือว่าเฮียหมูนะครับผมก็
เฮียหมูครับ
ถือว่าเจ้าคองโก้นี่ก็หลายท่านเอาไปผสมก็ให้ลูกดีนะครับแม่นี่เป็นลูกคองโก้สถานะตอนนี้แม่เพิ่นท้องกับ
ตอนนี้ท้องกับ KF31 แยกเพศ2 เดือนกว่าแล้วครับ
ท้อง KF31 แยกเพศ นะครับแยกเพศนะครับผมจักเดือนกว่าครับ
2 เดือนกว่าครับ
2 เดือนกว่าครับพี่น้องสูงนี่150เท่าไรครับวัดได้
สูง155อยู่แล้วครับ
155หอดได้ครับพี่น้องเป็น ลูกที่2ในท้องนะครับเอานี่ครับตัวลูกแรกเพิ่นนะครับลูกแรกเพิ่นเบิ้งนะครับลูกสวยลูกเก่งด้วยครับพี่น้องแม่นี่ เอาเส้นหลังนี่ถือว่า นะครับตรงยาวนะครับเส้นหลังตรงยาวดีครับพี่น้อง
ตัวนี้เป็นลูกของการเมือง3354ครับ
นะครับ นี่ครับผมเบิ้งหน้าเขาสักหน่อยนะครับเป็นลูกของเจ้าการเมืองนะครับผมนี่ลูกสาวเจ้าการเมืองอายุกี่เดือนนะครับ
ตัวนี้8 เดือนแล้วครับ
8 เดือนยานมเรียบร้อยแล้วเนาะ
ยานมแล้วครับ
จับยานมครับพี่น้องเบื้องการให้ลูกของการเมืองครับพี่น้องเบื้องหน้าเขา หน้าสวยนะครับ
สีเข้มครับ
ตะหนอกก็ถือว่าบ่ใหญ่จนเกินไปเป็นลูกตัวเมียนะครับอันนี้ก็เส้นหลังนี่ผมบอกเลยว่าโค่นหางนี่สุดปัดครับพี่น้องเบื้องนะครับเบื้องแต่เส้นหลังนี่ก็สุดยอดเนื้อหนังดีนะครับหนังเป็นมั่นเง่าสวยล่ำยาวนะครับอายุ8 เดือนพี่น้องเบื้องความลึกของลำโตเส้นหลังดีตัวนี้ F2 จด
F2 มีใบแล้วครับ
มีใบเรียบร้อยครับพี่น้องนะครับเอาธรรมะคู่เดี๋ยวบัดนี้คู่นี้เปิดร้านไปได้ครับแม่ลูก
ถ้ามักคู่ เปิด 80,000 ครับ
80,000ครับพี่น้อง
ไทย
อุ้ยพี่น้องแม่กระทองแล้ว2ได้3ประกันทองKF31แยกเพศ
แม่นครับ
นะครับเอานะครับ 80,000ถ้วนคันแยก
ถ้าแยก กับลูก30,000แม่50,000ครับ
ลูก30,000แม่50,000ครับพี่น้อง
ครับ
นะครับสวยๆเลยนะครับใครสนใจเบิ้งพี่น้องให้เบิ้งเส้นหลังลูกกันป๊าดพี่น้องเบิ้งให้เทียบกับมือผมเบิ้งท้ายครับพี่น้องเบิ้งคุณนะ ป๊าดโผดแล้วครับพี่น้องเอาสุดคุ้มลูกสาวนี่เพิ่นว่าขันมักแต่ลูก F2 นี่ลูกสาวจากการเมืองนี่8 เดือน 30,000ถ้วน 30,000ถ้วนพี่น้องราคานี่พอเอาเด้อพี่น้องไผโทรมาก่อนได้ก่อนนะครับ
แต่ว่า ครับผมแม่กับลูกมันจะมีนมตุ่มอยู่นะครับ มันจะมีอัน นี่มีตุ่มจังหน่อย
นะครับผมนี่ครับ เอาหน่อยๆซ้ำนี่แหละพี่น้องนะครับผม
บ่ถือว่าเป็นปัญหาครับสำหรับผม
บ่ได้เป็นปัญหาแต่ผมเบิ้งผมมักเลี่ยมโตพี่น้องเบิ้งความสมบูรณ์ของงัวหน่อยตัวนี้นะครับ นี่ครับอย่าว่าผมบอกโพดพี่น้องอยากมาให้มาเบิ้งตัวจริง ให้ลูกดีนะครับผม แม่เป็นข้องกูเบิ้งครับเบิ้งการทรงลูกครับพี่น้องข้องกูถ้าผมจำว่าผิดน่าจะเป็นทูบดอเนาะ
แม่นครับทุบดอ
ทูบดอ933เบิ้งเส้นหลังพี่น้อง นี่ครับแม่เขากระท้องก็พอที่เด็ดแล้วนะครับพี่น้อง KF31 แยกเพศนะครับตรวจเศร้าเรียบร้อยจักเดือนก่อนครับ
2 เดือนกว่าครับ
2 เดือนกว่าครับพี่น้องทักมาเลยสนใจโทรมาเบอร์ใดครับผม
0956620093ครับ
ครับผมยกคู่ 80,000 แยกลูก
ครับผม
30,000 แม่ 50,000 มาต่อรองเอาราคานี่เปิดราคาขายเลย
แม่นครับ ราคาขายครับ
นะครับผมราคาขายเลยนะครับผมต่อกันจะต่อแต่ค่ารถดีละพี่น้องค่างัวจะต่อกันเพิ่นว่าเพิ่นเปิดมองสีเอาเลยนะครับ นี่ครับมาเบิ่งตัวจริงก่อนนะครับพี่น้องนะครับไผว่าถือว่าแพงให้มาเบิ่งตัวจริงเกินผมให้เบิ่งชีดพี่น้อง โอ้ยชีดงามนะครับขอขาหลังดีเบิ่งเนื้อตัวลำตัว แพนกล้องไกลๆเลยพี่น้องหลายท่านมาเบิ่งไกลเบิ่งว่าชัดนะครับคุณพ่อคุณแม่เพิ่นเบิ่งในมือถือบ่ชัดปานใดเอาโทรมาครับพี่น้องการันตีแม่สูง150บวกลูกสาว8 เดือนมาดีนะครับเอาฝากไว้ที่สีสุขฟาร์ม EP นี้ลูกผสมมี1คู่แม่ลูก EP ต่อไปฝากตามเลือดลอยครับพี่น้องมื้อนี้มีเลือดลอยมาแบ่งพร้อมนะครับเดี๋ยวตาม EP ที่2สำหรับ EP นี้จากลาพี่น้องไปซ้ำนี่นะครับผม
ครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ